สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล หนุ่มตาคลีงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ให้เลขวิ่งบน 9 เลขชุด 3 ตัว 039 093 309 390 903 930 เลขชุดรอง 489 597 905 เลขชุดเบิ้ล เลขชุดเบิ้ล 990 993 995 997 อาจารย์โกยบ้านไร่งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ให้เลขเด่นบน 0 4 เลขชุด 2 ตัว 02 04 05 08 40 52 54 78 เลขชุด 3 ตัว 204 404 504 ล่างให้เด่น 0 กับ 1 เลขชุด 2 ตัวล่าง 04 05 06 07 41 61 71 59 ในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ เลขเด่นล่าง 1 เข้าหลักหน่วยล่าง เงินเทวดาปีที่ 11 งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ให้เลขวิ่งบน 5 เลขชุด 3 ตัว 253 503 191 552 853 ชุด 2 ตัว 53 52 ล่างให้วิ่ง 9 ชุด 2 ตัวล่าง 90 91 95 เลขชุด 2 ตัวกันบนล่าง 03 41 47 50 85 ในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ เลขวิ่งล่าง 1 เข้าหลักหน่วยล่าง ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ